สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่นักตกปลาและท่านผู้ชมทางบ้านที่กำลังติดตามช่อง YouTube มิตรภาพหมื่นลี้ Channel โดยผมกระปุกลุกนะครับ วันนี้ผมกระปุกลุก มีสูตรการผสมอาหารตกหน้าดิน สูตรเด็ดสูตรลูกยอนะครับ ซึ่งทางพื้นที่จังหวัดสระแก้ว ปราจีนบุรีปลาจะดีกินดีมาก จากที่ผมมาทำการบ้านอยู่ที่นี่ประมาณหนึ่งเดือน ซึ่งผมมาจากกรุงเทพผมได้ติดเอาสูตรมะขวิดมา ปลาแถวนี้ไม่ค่อยกินไม่ค่อยเข้าสูตรมะขวิดนะครับ จะเป็นสูตรลูกยอมากกว่า วันนี้ผมมีลูกยอสามกิโลครับ ลูกยอสุกสามกิโล กากน้ำตาล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กากน้ำตาลสำหรับเลี้ยงสัตว์และปศุสัตว์ทำปศุสัตว์นะครับ เป็นเลี้ยงอาหารทำผสมอาหารสัตว์ อย่างดีนะครับ ใช้ในการปศุสัตว์ได้ การเลี้ยงสัตว์และการหมักอะไรต่างๆขนมปังไผ่เขียวสองถุงครับ ปังปั่นสองกิโล ลำคั่วหนึ่งถุงนะครับ สูตรนี้ผมยังไม่ใส่แยมโลน เพราะว่าตัวกากน้ำตาลกับลูกยอมันหอมอยู่แล้วนะครับ อีกหนึ่งคือพระเอกของงานที่ขาดไม่ได้ก็คือเป็นหัวอาหารเม็ดครับปลาดุกใหญ่ของ ซี พี เก้าเก้าสามสาม ครึ่งกิโลครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งคือนำลูกยอที่มีทั้งหมดนะครับ มาคลั้นคั้นครับคั้นให้ให้ละเอียดเลยคั้นให้แตกเลย ผมถามน้านาหลายท่านนะครับที่เขาใช้สูตรนี้ แล้วเขาให้แง่คิดมาว่าปลากาหรือปลาเพี้ยนะจะชอบมากสำหรับสูตรลูกยอ ปลากาปลาเพียปลาเกล็ดต่างๆแถวพื้นที่ ลุ่มน้ำของจังหวัด สระแก้วปราจีนบุรีชอบมากชอบมากๆนะครับ สูตรลูกยอเพราะว่าในลูกยอจะมีเม็ด เม็ดลูกยอนะครับ มีเม็ด แล้วปลาเวลาเข้าเนี่ยจะเข้ามาดูดกิน เข้ามาดูดกิน เม็ดลูกยอนะครับ พอมาดูดกินเม็ดลูกยอแล้ว ก็จะ ดูดเอาเม็ดโฟมหรือ เหยื่อที่เราเกี่ยวเบ็ดไว้ นะครับ เขาจึงแนะนำว่าไม่ควรทิ้ง ตัวเนื้อของลูกยอหรือเม็ดของลูกยอนะครับ ซึ่งอันนี้เท็จจริงยังไงผมไม่ทราบ ผมก็ดูคลิปของน้าๆหลายคนน้าๆหลายท่านของครูบาอาจารย์ของ อ่า น้าๆนักตกปลาตกปลาที่มากประสบการณ์บางครั้งก็คั้นเอาแต่น้ำบางครั้งก็อ่านอ่ากองเอาแต่เนื้อนะครับ แต่ทาง นักตกปลา ในพื้นที่หลายคนเขาบอกว่าไม่ ไม่ควรไม่ควรอ่า เอาเนื้อทิ้งคือเอาเนื้อทั้งหมดทีนี้ขั้นตอนที่สองก็คือ อาหารปลาครับ ซี พี เก้าเก้าสามสามเทลงไปเลย สูตรที่ผมทำไม่ใช่ว่ามันจะเป็นสูตรสำเร็จหรือว่าสูตร ที่ดีหรืออะไรยังไงผมก็ จะลองดูเหมือนกันวันนี้ทำเสร็จแล้วผมก็จะออกหมาย ผลงานเราก็ค่อยมาติดตามกันว่ามัน ถูกผิดหรือมันดีหรือไม่ดีอะไรยังไงนะครับ เมื่อคืนผมทำแล้วล่ะทำคลิปไว้แต่บังเอิญความจำของกล้องเนี่ยมันเต็ม ผมก็ไม่ได้ดูผมก็ โม้ไปข้ามไปพอมาดูอีกทีตาย คลิปก็เลยกลายเป็นคลิปที่หอมมากครับตอนนี้คลิปเสียไป หอมมากกลิ่น ลูกยอชูมาก ไม่มีสูตรสำเร็จหรือไม่มีหลักเกณฑ์ว่าต้องใส่ตัวนั้นก่อนตัวนี้ก่อนนะครับ ไม่มี หลักเกณฑ์หรือหลักการอ้างอิงคือใส่ตามที่เราสะดวกอ่ะผมก็หยิบได้ตรงไหนผมก็ใส่เพราะว่าตอนนี้ผมทำอยู่คนเดียวในห้อง นะครับ คลุกเคล้าโอ้ยหอมครับ หอมหลายหอมแห้งหอม กินแป้งขนมปัง หอมลูกย่อครับ หอมลูกยอหอม กินขนมปัง หอมมาก ที่ผมใส่ขนมปังเยอะเพราะ ปริมาณของ ลูกยอมันเยอะนะครับประมาณสามโลไม่ประมาณนะครับสามโลสองที่ผมชั่งแล้ว แล้วเมื่อคืนผมก็ทำ <coughs> ขออภัยครับ เมื่อคืนผมทำ สูตรน้ำหมักลูกยอไว้ ถังหนึ่งนะครับ พอดีไม่ได้ไม่ได้ถ่าย เมม กล้องเต็มนะครับ เมมโทรศัพท์มือถือเต็ม หอมครับ หอมมากๆ ตามด้วยลำคั่ว หนึ่งถุงนะครับ ลำคั่วหรือขนมปัง ส่วนผสมต่างๆ ที่เป็นส่วนผสมหลักก็หาซื้อตาม ร้านตกปลาทั่วไปครับ ผมก็หาซื้อใน ตลาดบ้านโคกจังหวัด อำเภอหนองกี่อาจังหวัดลำโคกนี่ครับ อำเภอกบินบุรีปราจีนบุรี ซื้อได้ตรงใจมั่งไม่ตรงใจมั่งก็แล้วแต่ครับก็ ผสมไปตามที่เราชอบ ขอนั่งให้มันถนัดถนีหน่อยนะครับ ตัวนี้ผมจะหมักไว้เป็นหัวเชื้อผมก็เลยใส่ ไอ้นี่ไปเยอะหน่อยใส่ เนื้อ ลูกยอไว้เยอะนิดหนึ่งแล้วก็ เวลาจะไปต่อตกต่อครั้งต่อไปผมก็จะแบ่งแล้วก็จะผสม ฟางปั่นเข้าไปนะครับ ช่วงนี้หน้ามรสุมครับ พิกัดใกล้เคียงจังหวัดสระแก้วปราจีนบุรี หมายเด็ดๆหมายในตำนานทั้งหลาย ตอนนี้น้ำท่วมหมดครับ ช่อง มิตรภาพหมื่นลี้ เป็นช่อง น้องใหม่เป็นช่องตกปลาท่องเที่ยวไปตามแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆแล้วก็ตกปลาหากินไปตามสไตล์ของหนุ่มอีสานพลัดถิ่นครับ บางครั้งก็จะ พูดอีสานบางครั้งก็จะพูดไทยนะครับ พูดภาษากลางแต่ผู้ฟังก็ทนทนเอาหน่อยนะครับ บางทีก็จะมี ภาษาลาวอีสานแค่แรกออกมานะครับ มันก็จะเป็น ลักษณะของหนุ่มอีสานพลัดถิ่นพูดไทยไม่แข็งแรงนะครับยังไงก็ต้องขออภัยท่านผู้ชม และนานา เพื่อนพ้องน้องพี่นักตกปลาด้วย ช่องมิตรภาพหมื่นลี้นะครับเปิดมานานแล้วแต่ นานนานพอสมควร แต่ยังไม่มีคลิปลงนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปแรก และจะเป็นคลิปแนะนำตัว นะครับ ซึ่ง อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะครับลักษณะของ ของทางช่องก็จะเป็นท่องเที่ยวตกปลาไปในสถานที่ต่างๆทั่วประเทศ ตามแหล่ง แก่งเขา ตามภูมิลำเนาห้วยหนองคลองบึงนะครับ ยังไงก็อยากจะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ เพื่อนพ้องน้องพี่นะท่านผู้ชมทางบ้านที่ชื่นชอบในกีฬาตกปลาในเชิง ภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรเรียลิตี้หรืออะไรนี่แหละนะครับผมก็ไม่แน่ใจผมไม่เก่งภาษาอังกฤษ ในแบบเที่ยวไป ตกปลาไปแล้วก็ได้ปลามาถ้ามันเป็นอะไรก็จะทำลาบทำก้อยทำอะไรกับข้าวผสมไปนะครับเลี้ยงชีพไปเรื่อยๆพูดง่ายๆ คลิปนี้คลิปแรกมันก็จะตะกุกตะกักนิดนึงนะครับ ช่องก็เป็นช่องใหม่ช่องน้องใหม่มันก็จะออก ลูกตะกุกตะกักพูดไม่เก่งจริงๆปุ๊กลุกครับผม เป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง ตามแรกว่าตอนแรกนึกว่าจะ ทำเป็นคลิป คลิปใบ้ มาปรึกษาผู้ใหญ่หลายๆท่านบอกคลิปแนะนำตัวจะทำเป็นคลิปใบ้มันก็คงจะไม่ ไอ้นี่เท่าไหร่ให้ทำเป็นคลิป มีเสียง ผม ไม่เก่งพูดครับเก่งปฏิบัติมันก็เลยเป็น เป็นอะไรที่แบบว่า คลุกคลิกคลุกคลิกนิดนึงนะครับผมก็ใส่ไม่เยอะใส่ประมาณนี้แหละไอ้น้ำตาล กากน้ำตาลนะครับใส่ประมาณนี้ ผิดถูกต้องขออภัยนะครับ ยังไงผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ที่กำลังดูอยู่ก็ ผิดตรงไหนถูกตรงไหนขาดตรงไหน คอมเมนต์เข้ามาให้ความรู้สำหรับนักตกปลาน้องใหม่อีกเยอะแยะมากมายที่กำลังขวนขวาย หรือแสวงหาความรู้นะครับผมมาทำ หัวเชื้อ หรืออ่า ปลาอาหารปลาตรงนี้ผมไม่ได้ทำว่าผมอวดเก่งเพราะอะไรนะครับคือมัน อยากจะทำเป็นคลิป แนะนำตัวนะครับ ให้เพื่อนพ้องน้องพี่ผู้ชมทางบ้านได้ดูกัน ได้เข้ามาคอมเมนต์ ได้เข้ามา ให้ความรู้นะครับสำหรับน้องๆใหม่ ยังไงก็ขอความอนุเคราะห์จาก น้าๆ เพื่อนๆ น้องพี่ผู้ชมทางบ้านหรือคนที่มีความรู้ความชำนาญในการ ผสมอาหาร ว่า อย่างนี้ถูกอย่างนี้ไม่ถูกหรืออะไรยังไงก็บอกสอนได้นะครับ ผมจะ รับฟังด้วยใจ และเอามาพิจารณาและปรับปรุง ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ยังไง ก็ขอฝาก ช่อง YouTube น้องใหม่นะครับชื่อช่องก็ มิตรภาพหมื่นลี้ หลักการหรือการแนวทางปฏิบัติของช่องก็คือมิตรภาพหมื่นลี้นะครับมันมีความหมายแอบแฝงอยู่ในตัว คำมิตรคำว่ามิตรภาพหมื่นลี้ ไม่ต้องการที่จะโดดเด่นแข่งแย่งชิงดีกับใครเพียงแต่ต้องการที่จะ ท่องเที่ยวตกปลาไป ในช่วงที่โควิด สิบเก้า กำลังระบาดหนักนะครับ เนื่องจากทางบริษัทต้นสังกัดของ ผมนะครับก็โดน ทางภาครัฐสั่งปิดมาสองปีแล้ว ทำอะไรไม่ได้ครับปากก็ต้องกิน ลูกเต้าก็ต้องเรียน มันก็เลยต้องมาทำอย่างนี้นะครับทำเลือกเอา ช่องทาง หรือ เลือกเอาช่องทางนี่แหละครับ ทำคลิปทำ YouTube เพื่อขอความ เมตตาสงสาร ขอความอนุเคราะห์จาก นานาท่านผู้ชม ทางบ้าน และเพื่อนร่วมอาชีพอีกหลายๆคนนะครับยังไงก็ช่วยแนะนำส่งเสริม ติติง ติเพื่อก่อนะครับ ครับคลิปนี้ ผมก็ คงต้องพอไว้แค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝาก ช่อง YouTube น้องใหม่ช่องมิตรภาพหมื่นลี้โดยผมกับปุ๊กลุกครับ มิตรภาพหมื่นลี้ Channel โดยผมกับปุ๊กลุกนะครับช่วยกดติดตาม กด Subscribe นะครับ แล้วก็ช่วยแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ยูทูบเบอร์น้องใหม่นะครับดูซิว่าจะมาเอาดีทางนี้จะได้ไหมนะครับจะได้รับแรงสนับสนุนจาก เพื่อนพ้องน้องพี่แล้วก็ว่าแล้วก็ พ่อแม่ท่านผู้ชมทางบ้าน นะครับ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับแล้วก็ขอบคุณมากครับ